ปกติเรา เรา ถวายพระองค์ท่านสิบ สิบห้าคู่เลยนะครับ อันนี้ สี่คู่นี้ เอ่อพอดี จะถวายไม่ทัน ก็เลยเอามาถวายพระองค์ท่านตรงนี้ ก็รู้สึกคิดถึงครับ เคยเคย พระองค์ท่านเคยเคยอยู่ ให้ความอบอุ่นต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์นะแม้แต่ตัวผมผมไม่เคยได้เข้าเฝ้านะแต่ก็ยังมีความรู้สึก คิดถึง เหมือนเหมือนขาดขาดไปเลยนะครับ แต่ก็ ก็เข้าใจว่า มันเป็นเรื่อง ทุกคนเกิดมาในโลกนี้มันต้องเจอ เหตุการณ์แบบนี้ก็ ก็เป็นห่วงรู้สึกเป็นห่วง พระองค์ท่านเหมือนให้กำเนิด บทบาทใหม่ของช่างไก่นะตั้ง จากใต้ดินมา ขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าผมเป็นคนล้มเหลวใน ในเรื่องความรู้สึก อยู่กับสังคมเพราะว่าผมเป็นคน ที่ไม่มีความหวังอะไรเลยนะครับพระองค์ท่านก็บารมีพระองค์ท่าน ก็น่าจะมองเห็นว่า ผมเป็นคนที่แย่มากอะคือไม่มีที่พึ่งบารมีท่านคงมองเห็นแล้วมั้งครับที่ได้ทรงช่วยเหลือแบบ แบบไม่ต้อง แค่บารมีของพระองค์ท่านเนี่ย ผมก็ได้เกิดเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ผม บรรยายยากอะในความรู้สึกเพราะว่า ก็ตัวพระองค์ท่านแท้ๆเลย เมืองไทยเป็นเมืองที่ มีสถาบันเป็นหลัก ใช่ไหม คราวนี้ พอ คน เกิดมาทีหลังก็พยายามมีจิตสำนึกอ่ะเป็นเรื่องใหญ่ จิตสำนึกที่ดีต่อสถาบันนะครับ คือความอยู่รอดของ ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงคงไม่ได้แต่ช่างไก่ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะ แต่ช่างไก่ก็มีจิตสำนึกตรงที่ว่า เกิดมาอยู่โรงเรียนเขาก็ครูเขาก็สอน ว่าเคารพธงชาติ เคารพพระมหากษัตริย์ผมยังไม่เคยรู้พระมหากษัตริย์เพิ่งได้ไปต้อนรับพระองค์ท่านครั้งเดียวที่ อำเภอที่ที่ผมอยู่อ่ะ คือตั้งแต่พระราชินีกับในหลวงเขาบอกว่า ในหลวงจะเสด็จ อำเภอโนนไทยอ่ะผมอยู่อำเภอโนนไทย ครั้งนั้นนะครั้งแรกที่ผม เอ่อเห็นแต่ก็มีความรู้สึกเหมือนเราได้พบ สิ่งใหม่ๆของชีวิต ก่อนนี้เคยฝันอยากจะเห็นแต่ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีโอกาสรับใช้ ก็ มีขณะนี้ก็รู้สึกว่า ภูมิใจที่สุดในชีวิตที่เกิดมา ร่วมโลก แล้วก็ได้รับใช้พระองค์ท่าน แล้วก็ การเป็นอยู่ ก็ลำบากคราวนี้ผมก็นึกอยากจะอัญเชิญ พระบารมีของพระองค์ท่านนะให้ช่วยขจัดปัดเป่า เรื่องน้ำท่วมเรื่องโควิดให้หายไปจากพระสงฆ์นิกรของพระองค์ ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คือให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์ที่ กำลังลำบากอยู่เนี่ย นึกถึง พระองค์ท่าน